Hello students, welcome back to my English class with Teacher Gift. ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะกลับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูกิฟต์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ใน อี พี ที่แล้วกันนะคะ ก็คือความรู้ในเรื่องของ number ก็คือตัวเลขนั่นเองนะคะ ตัวเลขในภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือ cardinal number cardinal number ก็คือจำนวนนับนะคะ จำนวนนับที่บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ ก็คือตัวเลข one two three four five ที่เรานับกันเป็นปกตินั่นเอง cardinal number หรือว่าจำนวนนับเนี่ย ที่เรานับกันอย่างเช่น two เท่ากับ สอง นั่นเอง แปลว่า สอง three แปลว่า สาม five ห้า ไปจนถึง ten สิบ eleven สิบเอ็ด twelve สิบสอง และตั้งแต่เลข สิบสาม ไปจนถึง สิบเก้า นะคะ จะลงท้ายด้วย teen อย่างเช่น thirteen สิบสาม nineteen สิบเก้า จำนวนนับต่อมาค่ะ เมื่อจบ สิบเก้า แล้วก็จะเป็น ยี่สิบ เราจะใช้คำว่า twenty ลงท้ายด้วย ty twenty เมื่อเป็น ยี่สิบเอ็ด ก็ใช้ twenty one ยี่สิบสอง ก็ twenty two twenty three ไปเรื่อยๆ ถ้า ยี่สิบเก้า ก็จะเป็น twenty nine เมื่อเริ่ม สามสิบ เราจะใช้คำว่า thirty อย่าลืมเสียงตัว th th เราจะเอาลิ้นไว้ระหว่างฟันบนและฟันล่างออกเสียงคล้ายๆกับซอโซ่นิดนึงค่ะ thirty สามสิบ แล้วก็จะสตาร์ทคล้ายๆกันเป็น thirty one สามสิบเอ็ด thirty two สามสิบสอง ไปเรื่อยๆ นะคะ ต่อมา เขาบอกว่าเลขหลักสิบ จะลงท้ายด้วย ty ก็อย่างเช่นเลขกลมๆนะคะ แบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จนถึง เก้าสิบ อย่างเช่น forty สี่สิบ fifty ห้าสิบ seventy เจ็ดสิบ ไปจนถึง ninety เก้าสิบ ต่อมาเลขหลักร้อย จะลงท้ายด้วย hundred อย่างเช่น one hundred หนึ่งร้อย two hundred สองร้อย five hundred ห้าร้อย ต่อมา number ประเภทที่สองนะคะ ก็คือ ordinal number คือเลขลำดับ บอกลำดับของสิ่งต่างๆ ที่เราพบกันก็มักจะเป็นอันดับของการแข่งขัน หรืออาจจะเป็นวันที่นะคะ โดยเลขลำดับที่เรามักจะพบกันก็มีดังนี้เลยค่ะ เลขที่ลงท้ายด้วยหนึ่งนะคะ มักจะตามหลังด้วย st ย่อมาจากคำว่า first แปลว่าลำดับที่หนึ่ง เลขที่สอง nd ย่อมาจาก second second ลำดับที่สอง เลขที่สามลงท้ายด้วย rd ย่อมาจาก third ลำดับที่สาม และเลขสี่ลงท้ายด้วย th ย่อมาจาก fourth fourth ลำดับที่สี่ โดยตั้งแต่เลขลำดับนะคะที่ลงท้ายด้วยสี่เป็นต้นไปเนี่ย เราจะลงท้ายเลขลำดับด้วยคำว่า th นะคะ เมื่อทบทวนเสร็จแล้ว เรามาเรียนรู้ how to present in English การพูดนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการ present งานของเราที่คุณครูจะสั่งในวันนี้นะคะ ในหัวข้อ Number is all around ก็คือตัวเลขรอบๆตัวฉันนั่นเอง จะมีขั้นตอนและวิธีการพูดอย่างไรไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกการแนะนำตัวหรือว่า introducing ก่อนอื่นก็ต้องมีการ say hello กันก่อนนะคะ ทักทาย Hello teacher Gift and my friends สวัสดีคุณครูกิฟต์และก็เพื่อนๆของฉัน ต่อมาแนะนำตัว My name is ตามด้วยชื่อและนามสกุลของตัวเอง แปลว่า ฉันชื่อ นะคะ ตามด้วยชื่อนามสกุลของตัวนักเรียนเองเลย ต่อมาขั้นตอนต่อมา หัวข้อที่จะนำเสนอ หรือไตเติลนั่นเองนะคะ Today I would like to present you about Number is all around. วันนี้ฉันหรือว่าผมจะมานำเสนอในหัวข้อตัวเลขรอบๆตัวฉันนั่นเอง ขั้นตอนต่อมาเป็นการบอกถึงรายละเอียดต่างๆ หรือว่า details เราจะใช้คำว่า it is it ที่แปลว่ามัน ส่วน is ก็แปลว่าคือ มันคือ ตามด้วยคำศัพท์ของสิ่งของที่มีตัวเลขเป็นส่วนประกอบนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาอย่างเช่นประโยคแรก It is a calendar ปฏิทิน มันคือปฏิทิน ประโยคที่สอง It is a fan มันคือพัดลม และตัวอย่างประโยคที่สาม It is a T V ย่อมาจากคำว่า television นะคะ แปลว่ามันคือโทรทัศน์ ซึ่งสามตัวอย่างที่ครูยกมาจะมีตัวเลขเป็นส่วนประกอบทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อนำเสนอรายละเอียดจบแล้วก็จะพูดการจบการพูดนำเสนอนะคะ หรือว่า conclusion ก็คือการกล่าวคำขอบคุณนั่นเอง เราจะพูดว่า Thank you for your attention แปลว่าขอบคุณสำหรับการตั้งใจฟังการนำเสนอในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างการพูดนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อเรื่อง Number is all around. Hello, Teacher Gift and my friends. My name is Bella Rani. Today, I would like to present you about Number is all around. Number one. It is a calendar. ปฏิทิน Number two. It is a fan. พัดลม And number three, it is a clock. นาฬิกาแขวน Thank you for your attention. หวังว่านักเรียนนะคะจะฝึกฝนฝึกใช้บ่อยๆ นักเรียนจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอช่อง YouTube ของครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ Goodbye.